ขันกีฬาพื้นบ้านรายการที่104รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ
เหลือสี
พ่อครับสองกล้อง
น้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน
สองกล้องกล้องโทรศัพท์หรือสามกล้อง
เร็วครับ รอหมู่8เอาละครับวันนี้เอานักมวยมาวิ่งกระสอบนะครับ อะไรจะเกิดขึ้น กระสอบไม่ขาดก็รู้ไป พร้อมยังครับครูบิด
เอาละครับนักกีฬา
ครับลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านรายการที่104รายการสุดท้าย ช่องวิ่งที่1สีขาวชุมชนหมู่ที่1ครับ ช่องวิ่งที่2สีแดงชุมชนหมู่ที่2ช่องวิ่งที่3สีส้มชุมชนหมู่ที่7ช่องวิ่งที่4สีฟ้าชุมชนหมู่ที่8ช่องวิ่งที่5สีเหลืองชุมชนหมู่ที่9ช่องวิ่งที่6สีเขียวชุมชนหมู่ที่10ช่องวิ่งที่7สีม่วงชุมชนหมู่ที่13และช่องวิ่งสีชมพูช่องวิ่งที่8ครับ
เข้าที่ ระวัง
เอาละครับเริ่มใส่แล้วใครไปก่อนเอาละครับสีเหลืองไปก่อนแล้วสีเหลืองสีเหลืองโอ้โหใส่เร็วนะวิ่งมาปึ๊บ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 เอาล้มล้มเอาล้ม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 ไปล้มไปล้มครับตรงนี้เอาสามทีมสูสีกันครับสีชมพูสีเขียวสีชมพูแซงไปแล้วสีชมพูแซงไปแล้วสีเขียวสีเขียวตามติดตามด้วยสีแดงสีแดงสีแสดสีแสดเอาละครับโอ้กระโดดยังกับจิงโจ้เลยนะครับสำหรับสีเขียวสีเขียวสวมเอาละครับคนที่สองไปแล้วสีเหลืองสีเหลืองไปแล้วสีเหลืองไปแล้วโอ้จะไม่มีสะดุดไม่มีสุดไปได้ครับไปได้อารมณ์สีชมพูสีชมพูกระโดดได้3 4 9เหนื่อยแล้วก็วิ่งตามไปด้วยสีแดงสีแดงไปเรื่อยๆไม่สนใจว่าใครจะแซงหรือใครจะไม่แซงนะครับเอาละครับสีแสดสีแสดกระโดดสีแสดกระโดดผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วสีแสดตามด้วยสีเขียวสีเขียวก้มหน้าก้มตาวิ่งเอาเห็นเปิ้ลกระโดดก็เลยกระโดดตามไปนะครับเอาลมเอาทางด้านสีเหลืองสีเหลืองโดยพัชรีมาแล้วครับสีเหลืองนี่เนี่ยตัวจี๊ดนะครับมาแล้วครับสีเหลืองที่ห่างไปเอาสีเหลืองสีขาวสีขาวยังไปอยู่ครับ สีขาวยังไปเรื่อยๆนะครับใครจะไปยังไงไม่สนใจนะครับสีฟ้าไปเรื่อยๆเหมือนกันเอาละครับตอนนี้สีชมพูสีชมพูจะแซงสีส้มได้แล้วสีชมพูสีส้มสีส้มวิ่ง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 เอาละครับตอนนี้เปลี่ยนนะครับไม้สุดท้ายมาแล้วสีเหลืองนะครับเอาละครับท่านผู้ช่วยสุกันอินชนะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วทิ้งห่างไปประมาณ25 เมตรนะครับมาแล้วตามติดด้วยที่2มาดูที่2กับที่3ครับตอนนี้สังวรจันทรงค์ท่านสทสังวรแซงไปแล้วแซงไปแล้วมาสีแสดไม่ยอมสีแสดไม่ยอมอาสั้นกับไปซาสนานะครับยอมไปแล้วนะครับไปแล้วครับทางด้านสีแดงสีแดงเข้าที่2ไหมสีแดงเอาเริ่มตั้งแต่แข่งเอาแล้วไปถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงสีแสดแซงแล้ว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  โอ้โหเอาละครับสีแสดเข้าไปแล้วนะครับสีแดงสีแสดตามด้วยสีชมพูเอาละครับมาดูสีเขียวกับสีขาวเอายังสูสีกันครับสีเขียวแซงสีเขียวแซงสีขาวตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอยู่เอาละครับตอนนี้ดูสองคนนี้ดูสองคนนี้ทำอะไรกันนะครับสีม่วงกับสีฟ้าสีม่วงกับสีฟ้าเอาแซงแล้วตอนนี้สีฟ้าจะแซงสีม่วงได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะครับสีม่วงเข้าเส้นชัยไปแล้วโอ้โห สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับสำหรับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านวิ่งผลัดกระสอบนะครับเป็นไปตามคาดหวังนะครับตัวเต็งนะครับทีมหมู่9สีเหลืองนะครับบอกแล้วจะหอดมือผมยังวะ <laughs> ยางไปหันเพิ่นบอกว่าเจ้าใส่